เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับเดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้ ตายครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ตายตายหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม โอ้โห โอ้โถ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  บักงามครับพี่น้องโอ้ โอ้พูดนะ โอ้ นี่ครับ กำมะหุ่มครับพี่น้องกำมะหุ่มครับครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะครับมื้อนี้ มาพ้อกับครูโอนะครับซาเล้งพาเลาะทงครับ หลังจากบ่ได้พ้อกันโดนเนาะ ครับบ่ได้พ้อกันโดนครับไข้แตกหัวตะเซาครับก็บ่แม่นว่าเซาสนิทดอกยังมีไอมีหยังอยู่นะครับ มื้อนี้ก็ สิมาใส่เบ็ดครับใส่เบ็ดโฟมครับใส่เบ็ดโฟมเบ็ดปลอมเฮานี่ครับใส่ไม้มื้อนี้นะครับไม้อยู่หน้าครับหลังโรงเรียนนะครับไม้อยู่หน้าหลังโรงเรียน บ้านนะครับไม้มือนี้ก็คือนะครับบ้านโนนมันป่านะครับบ้านโนนมันป่าตำบลโซ่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับผมใส่อยู่ นี่ครับทั้งหลังห้องนี่แหละครับอยู่หน้า ปลา ปลาต้นยางหน้า <laughs> น้ำท่วมตายหมดแล้วครับเหลือบ่กี่ต้นดอก <laughs> ครับเพิ่งปลูกไว้เนาะยางมันก็ตายยางหน้าตายนะว่าจะพอได้กินเห็ดละโงกเนี่ยสงสัยจะได้ปลูกใหม่ครับ อันนี้นี่ก็ นี่แหละครับใส่นี่ได้เบ็ดมา เบ็ดเบ็ดโฟมมานี่สามสิบสามสิบสามสามสิบสามหลังครับ แล้วก็ สิไปใส่เบ็ดขั้นครับเบ็ดขั้นก็ไปใส่อยู่ไม้อ่า ข้างหม่องเก่าล่ะครับเพราะว่ามันไม่มีหม่องใส่ครับ น้ำพึ่งลงครับลงกับพระในลงคักนะครับ เดี๋ยวครูโอก็จะขอไปใส่เบ็ดก่อนนะครับเดี๋ยวเราจึงไปรุ่นกันครับผม มือนี้นะครับมือนี้ก็สิมาใส่สูตร เอ่อก็เอานะครับพันหญ้าครับใส่สูตรพันหญ้าแต่ว่าเขียดนี่ นะครับเขียด ก็จะกอคาหลังครับ นะครับประมาณนี้ครับก็จะมาพันหญ้าครับ สังเกตเบิ่ง โอ้ เล็ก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  สังเกตเบิ่งมือนี่ ปลาสวบดีอยู่ครับพี่น้องครับ ปลาสวบดีครับ มีพันหญ้าไว้ ประมาณนี้นะครับ เบ็ดโฟมเฮามื้ออื่นเฮาจังสิมา มาเก็บนะครับ ครับใส่ไว้ประมาณนี้นะครับพัน ถิ่มไว้ครับพันถิ่มไว้ <laughs> ปลาสวบดีอยู่ครับแต่ว่าที่มากินเบ็ดในห้องบ่นะครับ เพื่อนว่ามันสวบสวบดีอยู่ครับ นี่ครับเขียดห้องไปลอยแวงสั่นละ <laughs> ครับผม มาใส่ ไหมเก่าเนาะครับ <laughs> เบ็ดขั้นครับใส่สิบเจ็ดหลังนะ ใส่ไว้ละประมาณชั่วโมงนึงแหละครับเดี๋ยวลงมาหยาบมึงนะครับเมื่อนี้ถ้านี่ปลาเงียบไหมครับ เงียบแห้ง อันนี้ ยังอยู่คือเก่าครับ อืม อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ โอ้ตา ตากบหรือตายังไง ที่เฉียดหมู หรือกบหน่อย โอ้กบครับ ไปแล้วไปแล้วไปอาลาดเลย อันนี้อยู่คือเก่าครับ อืมกบโอ้ ไปอาลาดเลยยังกบ นะครับ อืมเงียบไหมครับพี่น้องทางนี้ ไม่ป่าสวบเลย ตะเวนแจ้ง <laughs> เรียนไง นะ เออ อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็อยู่คือเก่าครับโอ้ ไม่มีอะไรครับใส่ไปที่เจ็ดหลังนะครับ ไม่ยังครับก็ เบิ่งช่วงแรกก็จะยามรอบนี้นะครับก็สิได้กลับเลยน่าจะยามรอบเดียวแล้วครับมัน <coughs> มันชิ่งสีมันห่อนขึ้นนะครับ <laughs> กลับบ้านไปนอนนะครับ <laughs> ต้องสิบ่ไหว อาการ สิบ่สู้ดีปานใดครับ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ เหมือนเหมือนน้ำดันขึ้นอีกบ่นี่ครับพี่น้องเฉียด บ่ลอยไหมครับ อ่ะ เบิ่ง หลัง หมุนปลาเข้ามาใส่หลังนี่ ยังไง นี่ก็ เขียดอยู่คือเก่าครับ อืม สิบ ยามมาแล้วสิบหลัง มันอยู่คือเก่าครับ อย่างเตียนก็ยุลงมาเนี่ย นี่ก็อยู่เหมือนเดิมครับ เขียดอยู่คือเก่า <laughs> เฮ้ย อันนี้ก็อยู่เหมือนเดิมน่าจะน่าจะกินเด็กแล้วมั้งครับ ตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มครับ นะครับ อันนี้ก็อยู่คือเก่าครับนะครับ เขียดยังอยู่เหมือนเดิมครับ <laughs> ว้าย นั่นเนี่ย เหลืออยู่ สามสี่หลังสุดท้าย <coughs> นี่ก็เขียด ยังอยู่เหมือนเดิม หนาที่ฟ้าครับรอบนี้ครับ อันนั้นก็อยู่คือเก่ากับเขียดครับ <laughs> เดี๋ยวสองหลังสุดท้ายครับ เขียดหมูคืออะไรเนี่ย นี่แต่ว่าแค่ จับบ่ได้ อันนี้อยู่เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็อยู่คือเก่า หมดครับพี่น้อง <laughs> ฟาวครับรอบนี้ฟาว นะครับ ฟาวฟาวฟาวครับ อันนะครับน่าจะไปเจอกันมื้ออื่น นะครับ <laughs> บ่ไหวไหมครับ เจอกันมื้ออื่นเช้าแล้วครับ โอ้ว่าสิกลับเนาะครับก็แวะมาเบิ่งเบ็ดปลอมเพราะว่าตอนลงมา ตอนที่ขึ้นนะครับใส่แล้วมันมีคนมา หาปูนะครับ <laughs> เรามาลองซองเบิ่งนะครับหลังนี้มีอาการครับ หญ้าหญ้าเป็นดึงๆครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ ว่ามันแม่นป่าบ่ มันแม่นอีหยังครับ เป็นดึงๆมากนะครับ โอ้โห โอ้โถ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  บักงามครับพี่น้องโอ้ โอ้ใช่ละ โอ้ นี่ครับ กำมงหุ่มครับพี่น้องกำมงหุ่มครับครับ นี่เตรียมแรกครับเดี๋ยวขึ้นให้ปวดทั้งโคครับ <laughs> กำกำมงหุ่มกำมงหุ่มครับงามๆครับ มาแล้วครับเตรียมแรกครับพี่น้องเตรียมแรกครับ งามๆนะครับนี่ สวยๆครับ กินเลิกครับกินเลิก นี่ครับ ป่าอ้วนครับอ้วนแห้งครับ กำมงหุ่มเลย ฮะ บดครับบดบด นี่ครับ งามแห้งครับพี่น้อง <laughs> อ่า แต้มครับหนึ่งแต้มครับ <laughs> เกือบมันบ่ว่าเบิ่งขันทีมไว้มันก็จะตายนะครับผมเบิ่งแล้ว ครับผม สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าครับ ลมพัดวีวีก็ยังลมหนาวนี่แหละครับ <laughs> อันนี้ เฮียยังอยู่คือเก่าครับโอ้ยเราจะมายามเบ็ดขั้นก่อนเนาะครับ เรายังพยายามเบ็ดปลอมโม โอ้เฮียยังอยู่คือเก่าครับ โอ้ไม่กินเลยครับข้างนี้ นิ่งนะครับมันบ่สวบตั้งแต่เมื่อคืนเดี๋ยวเขาจะกลับมาเก็บเท่เดียวเนาะครับ อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ <laughs> อ้าคือเปลี่ยนจังสี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็ ยังอยู่เหมือนเดิมครับอืม <laughs> อันนี้ก็เขียดยังอยู่เหมือนเดิมครับเอ้า อืมเรายังเก็บนะครับ <laughs> หลังนี้คือบ่ติ่งพี่น้องแต่ว่า มันหลุมครับขั้นหลุมเนาะขั้นโนมไปข้างหน้าแต่ยังคือบ่ติ่ง มันน่าจะอยู่แล้วครับลักษณะนี้ บ่อยู่ครับ <laughs> อ้าย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เบ็ดคันเราไม่ทำงานเลยนะครับ เบิ่ง อีกสามสี่หลังสุดท้าย จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่ามันมีอาการอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อครับ ว่ามันมีอาการครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับเดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้ ตายครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ตายตายหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม ติดอยู่แต่ว่าตาย ครับผมได้ หนึ่งแต้มครับโอ้ใส่สวยนะครับ นี่ครับ ใส่สวยงามๆครับผม อ่า แต้มแรกเช้านี้ครับ ไปดูครับอีกสองหลังสุดท้ายครับ สองหลังสุดท้าย จะเป็นยังไง เป็นยังไงบ้างครับ โอ้ หลังนี้ ร้อนครับ หลังนี้ ยังอยู่คือเก่าครับ เรียบร้อยครับเบ็ดขั้นสรุปได้หนึ่งแต้มครับเดี๋ยวเราจะพยายามเบ็ดโฟมต่อนะครับ ครับผมมาเจอกันไม้ที่สองครับไม้นี่ใส่เบ็ด เบ็ดโฟมเนาะครับ เดี๋ยว หลังใดถือเขาก็ยังสิปลดให้เบิ้งเนาะหลังใดเบิ้งก็สิไก่ไปเลยนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ หลังนี้ก็ เฉียดยังอยู่คือเก่าครับพี่น้องครับ <laughs> หลังนี้ เป็นยังไง หลังนี้ยังอยู่เหมือนเดิมครับแต่หลังนี้ป้อมมาอยู่เหมือนเก่าครับเดี๋ยวเราลงไปลุยกันครับ นี่ครับ ว่ามันมีอาการดึงๆนะครับ หนอดน้ำจัดไปเฮา ไปรุ่นกันครับ นะครับ นั่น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 ป้อมติงครับพูนครับป่าญี่ปุ่นครับ น้ำติงน้ำนับเลยครับ โอ้ยเลิก น้ำเลิกครับพี่น้องเลิกแห้ง นะ โอ้พุ่นนะพุ่นนะ ดึงนะ อู้ถ้าเบิ่งใส่ครับถ้าเบิ่งใส่สิซ้ำใดครับ มา มาลุ้นกันครับมันสิใส่ซ้ำใดครับ ดึงแห้งส่งดึงแห้งนะครับ ใช่ละเสือกเบ็ด โอ้ย ว่ามันโตใหญ่ <coughs> ส่งดึงบักแห้ง ปลาคอน้อยครับ ใส่ป่นครับใส่ป่น เอ๊ะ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  <laughs> ตัวปลา กินเล็กความครับพี่น้องเอ้ย กินเล็กครับกินเล็ก บ่หวังดอก เดี๋ยวเรายัง กำจัดมันนะครับ <laughs> นึกว่าจะตัวใหญ่ ดึงมันแห้งนะครับ ครับพี่น้อง ท้องฟ้ามืดมากเนาะครับ บรรยากาศร่มสิคือยังร่มหนาวนี่แหละครับพี่น้อง อืม เหมือน นะครับเหมือนร่มเย็นๆมากยังร่มหนาวนะครับแบบนี้นี่ ปลา ก็บ่ค่อยกินนะครับนะจังมากูนะครับ <laughs> เออ ปลาก็บ่กินเบ็ดนะครับ เนี่ยยังอยู่คือเก่าเลยครับพี่น้องเอ้ย เนี่ย ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ใส่ไว้สามสิบเอ็ดหลังนะครับ หลังนี้คือเป็น ยังดึงไป มัน ดึงไม่หอดพี่ มันคือปกติ ดึงมาแต่ว่ามีอย่างครับพี่ครับ เบ็ด <laughs> ไม่มีอะไรเดี๋ยวยังกูครับ <laughs> เฮ้ย จะมีอีกไหมครับ จะมีอีกบ่ ทางนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ <laughs> อันนี้เขียดยังดินหนาวๆคือเก่าอยู่ครับ อ้าว ก็มีแต่น้อครับพี่น้องเอ้ย มิดจีดีมิดจีดี อันนี้มีอย่างบ่นี่ ไม่มีอะไรครับร้อนครับอันนี้ร้อน มิดจีรีเลยครับ นี่ก็มิดครับนี่ก็มิด <laughs> ไม่มีอะไรเลยครับ ไอ้อันนี้เขียดยังอยู่เหมือนเดิมอยู่ครับตัวเขียดครับ อยู่คือเก่า ไอ้ คือบ่ล่ะพี่น้อง มันจะคือไหมเขียดยังดิ้นเน่าๆคือเก่าอยู่ครับเขียด ไอ้ นี่เป็นยังไงบ้าง คือว่าบุ่มบ่ำบุ่มบ่ำจักบาทเห็นเรื่องนี้ เสร็จละ ยังดึงก็ดึงมาไก่แท้ โอ้โห <laughs> มี ใส่ ใส่ทำกันเลยครับปลาคอ ใส่ป่นครับใส่ป่นครับ <laughs> นะครับมาอีกหนึ่งแต้มครับ ใส่ป่นนะครับ เล็กบ่ เล็กครับกินเล็ก เล็กก็ตัดเชือกครับผม ทำการตัดเชือกครับ เนาะ เดี๋ยว ขากลับค่อยเก็บเท่เดียวครับ ฝนจะตกแล้วเอาต้องรีบๆครับ <laughs> พี่น้องเอ้ยเบิ่งเห็นเห็นใส่ป่าแต่อยากหัวครับ เอาเดี๋ยวปลดก่อนครับ <coughs> อืม มันอากาศหนาวบ่ป่าบ่ค่อยกินเหยื่อพี่น้องเลย อันนี้ก็ตายครับนี่เหยื่อตายครับ <laughs> อันนี้ก็ ร่อนครับโอ้ย หลังนี้เหยื่อก็อยู่คือเก่าครับ นี่ครับ เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิมครับ เออ หมดแล้วล่ะครับเบ็ด <laughs> น่าจะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ นี่ก็ บ่มีหยังครับ <laughs> อันนี้เขียดก็อยู่คือเก่าครับยังดิ้นเน่าๆอยู่ครับ <laughs> อันนี้หลังสุดท้ายครับ เอ้ย มีหยังให้บ่เนาะ ตายครับเขียดตายเหมือนมีแนวหลักเลยครับ เดี๋ยวเก็บเบ็ดครับพี่น้องครับ ครับผมมาสรุปผลงานตอนเช้าครับ นี่ครับ ได้ ปลาข้อ แต่ ปลาข้อหน่อยสี่เต็มนะครับ นี่แหละครับสี่เต็มน้อยๆใส่ปนครับพี่น้องเลยซ้ำกันกับอันโฟมเบ็ดครับ ตัวปลา โฟมเบ็ดใหญ่กว่าแล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้มาขึ้นนะครับตัวนี้งามครับใหญ่ครับตัวนี้ ตัวนี้สามขีดกว่าแล้วครับตัวนี้ นี่ครับใน ในความคิดเนาะมาขึ้นยามตัวนี้มา โอ้เวียนสองมีแต่รุ่นนี้เด้อ อันที่นี้เออสองมามีแต่รุ่นปนครับอ่ะว่าบยังก็เรียกว่าพ่อได้กินนะครับ อย่าลืมครับอย่าลืม กด อ่ากดติดตามนะครับคอมเมนต์มา ครับมาติมาชมครับ นะครับว่า อ่าอย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่า อ่าให้คลิปแบบใดเนาะอย่างผู้ยินดีปรับปรุงเนาะเพื่อให้การดูคลิปมันสิราบรื่นมีความสุขนะครับ นะครับ คอมเมนต์มาบอกเลยนะครับว่าควรปรับปรุงหม้องใดจังซั่นจังซี่เนาะครับผม <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ